ในช่วงนี้นะคะ สินค้ามีราคาแพงหากสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ อย่างที่ร้านมิสเตอร์แซมบริเวณถนนศรีชมชื่นเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ก็ได้มีการทำอาหารมาขายในราคาถูก โดยกับข้าวขายอย่างละ สิบ บาทค่ะ ส่วนข้าวเปล่าก็ สิบ บาท และสามารถตักข้าวเองได้ไม่อั้นนะคะ ถือเป็นการช่วยเหลือประชาชนลดรายจ่ายได้เป็นอย่างดีค่ะ นายณัฐกรทองวิเศษอายุ สามสิบ ปีนะคะ ได้บอกว่าเดิมทีนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ขายส่งข้าวกล่องให้กับโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์กว่า สาม จังหวัดค่ะ มาเป็นเวลากว่า ห้า ปี ซึ่งตอนนั้นนะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังระบาดใหม่ๆ ทำให้ตัวเองและครอบครัวติดโควิด และไม่มีที่รักษา จนได้รู้จักกับผู้ใหญ่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็บอกให้มารักษาตัวที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อกลางปี หกสี่ แล้วก็ไม่ได้กลับไปสมุทรปราการอีกเลยค่ะ จึงได้ตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดอุดรธานี และมองหาอาชีพนะคะ โดยใช้ฝีมือในการทำอาหารที่มีอยู่มาเปิดร้านค่ะ ขายผ่านทางออนไลน์ จนกระทั่งมีหน้าร้านและได้เริ่มเปิดขาย ซึ่งกับข้าวนะคะ ก็ได้แม่กับภรรยาค่ะ เป็นคนช่วยทำ ส่วนตนเองนั้นเป็นคนเฝ้าหน้าร้าน แต่ละวันนะคะ ก็ทำอาหารประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เมนูค่ะ อาทิแกงเขียวหวาน ไข่พะโล้ กระเพราไก่ และลาบไก่ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้านะคะ ไปจนถึงบ่ายสองทุกวันค่ะ ซึ่งคนไร้บ้าน คนพิการ คนขอทานนะคะ สามารถทานอาหารได้ฟรีค่ะ